การคบหาดูใจกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้คนในแวดวงเดียวกัน คือเรื่องปกติที่เราพบเห็นได้ทั่วไปครับ หากแต่ในวงการลูกหนังต้องยอมรับว่าไม่บ่อยนักที่คู่นักเตะหนุ่มสาวจะปิ๊งรักกันเอง ยิ่งในกรณีที่สังกัดอยู่สโมสรเดียวกันด้วยแล้วนี่ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ อย่างไรก็ตามแม้จะหายากและมีน้อย แต่ก็ใช่จะไม่มีนะ เพราะล่าสุดดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องจิ้นๆระหว่างนักเตะในทีมแอสตันวิลล่าเขาละเมื่อดักลาสลุยส์มิดฟิลด์ตัวรับทีมชายและอาลิชาเลมันกองหน้าจากทีมหญิง เปิดเผยว่าพวกเขากำลังคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้ว โดยหากจะจับต้นชนปลายมนรักสิงห์ผยองครั้งนี้ ต้องทวนเข็มนาฬิกากลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่ออาลิชาเลมันแข้งสาวทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ย้ายข้ามฟากจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาอยู่กับแอสตันวิลล่าครับ สำหรับอาลิชาต้องบอกว่าเธอคือซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งแห่งวงการฟุตบอลหญิงเลย จากความเก่งกาจที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 18 ต่อเนื่องมาปัจจุบันในวัย 23 จนถึงกระแสความฮอตดูได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวที่มีแฟนคลับติดตามมากถึง 6 ล้าน followers ที่สำคัญสถานะหัวใจ เธอคนนี้เพิ่งจะเลิกรากับแฟนเก่าไปเมื่อต้นปี 2021 เท่ากับว่าไทม์ไลน์ตอนย้ายมาค้าแข้งกับวิลล่าอาลิชาหัวใจยังว่าง 100% ครับ สลับไปฝั่งดักลาสลุยส์หลังออกจากบราซิลบ้านเกิดมาโลดแล่นในอังกฤษกับแมนซิตี้เมื่อหลายปีก่อนทว่าจนแล้วจนรอดลุยส์มักโดนปล่อยยืมและไม่มีที่ว่างในทีม ท้ายที่สุดซัมเมอร์ 2019 หมอนี่เลือกย้ายซบแอสตันวิลล่าโดยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ ถึงตรงนี้จะเห็นได้ว่าไทม์ไลน์การย้ายมาสวมยูนิฟอร์มสิงห์ผยองของอาลิชาและลุยส์ไล่เลี่ยกันเพียง 2 ปีครับ จะว่าพรหมลิขิตก็ใช่ เพราะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นในการสานความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอ โดยความที่ทั้งคู่มีต้นสังกัดเดียวกันลุยส์และอาลิชาจึงมีโอกาสได้พูดคุยทำความรู้จัก ก่อนจะตกลงออกเดทแบบเปิดเผยเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา จากโมเมนต์สุดสวีทในวันนั้น เวลาผ่านไปเกือบ 3 เดือน ดูเหมือนว่าสถานะความสัมพันธ์ของเขาและเธอจะยกระดับ กลายเป็นคนพิเศษเต็มตัวชนิดล่าสุดไม่กี่วันก่อน ทั้งคู่เพิ่งอัพรูปฆ่าคนโสดด้วยภาพนี้ลงอินสตาแกรมความฮอตคือโพสต์ดังกล่าวมีผู้คนรวมถึงเพื่อนในวงการ เข้ามากดไลค์ทะลุล้านครั้ง พร้อมแสดงความยินดีกับทั้งคู่หมื่นกว่าคอมเมนต์เข้าไปละ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นว่าไม่บ่อยนัก ที่แวดวงลูกหนังจะเกิดมนรักนักบอลกับเขาสักคู่ ยิ่งในคู่ของลุยส์และอลิชาที่เปิดตัวด้วยโมเมนต์หวานมดขึ้นแบบนี้ ก็ยิ่งไม่แปลกครับที่กระแสความรักของแข้งแอสตันวิลล่าจะฮือฮาและถูกจับตามองเป็นพิเศษ โดยนอกจากสตอรี่ระหว่างดักลาสลุยส์และอลิชาเลมันแล้ว อีกคู่ที่หลายคนคงจะเคยเห็นมาบ้าง ก็น่าจะเป็นคู่ของอัลฟอนโซเดวีแบ็กซ้ายจากบาเยิร์นมิวนิกและยอร์ดินอุนเทมากองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมหญิง ที่คบหาดูใจกันมา 4-5 ปีละ ความต่างของคู่นี้กับลุยส์และอาลิชาคือแม้จะอยู่กันคนละสโมสร หากแต่เขาและเธอรับใช้แคนาดาทีมชาติเดียวกันครับ และทั้งหมดคือเรื่องราวของมนรักนักบอล เขาและเธอเจอกันที่แอสตันวิลล่า